สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ Bonjour à tous, comment allez-vous? สบายกันดีไหมคะ ตอนนี้วันนี้เจจะพาทุกคนมาล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยากันค่ะ พาฝรั่งมาล่องเรือดูไฟสวยๆกันนะคะ ตอนนี้เรากำลังนั่งเรือข้ามฟากค่ะ ไปที่ไอคอนสยามค่ะ เพื่ออาลงทะเบียนขึ้นเรือนะคะ ตอนหนึ่งทุ่มนะ ใกล้ถึงแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่บนเรือข้ามฟากนะคะ ตื่นเต้นกันมากๆเลยค่ะ ยิ่งฝรั่งนั่งไม่ติดเลยนะคะทุกคนตอนนี้เราข้ามฟากมาอยู่ฝั่งไอคอนสยามแล้วนะคะ แล้วก็ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ติดติดสติกเกอร์เพื่อขึ้นเรือกันแล้วนะคะ แต่ว่าต้องรอเรือมารับอีกที่ท่าเรือนะคะ ประมาณหนึ่งทุ่มสี่สิบห้าค่ะทุกคน เราจะได้ขึ้นเรือกันนะ ระยะเวลาในการขึ้นเรือใช้เวลาสองชั่วโมงนะคะ หมายถึงว่าเรือจะขับวนค่ะ ผ่านหน้าไอคอนสยามสองรอบนะคะ แล้วก็จะครบประมาณสองชั่วโมงพอดีค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆไอคอนสยามระหว่างรอขึ้นเรือนะคะส่วนหน้าไอคอนสยามตอนนี้ก็จะมีการจัดแสดงไฟนะคะ แล้วก็การเล่นว่าวค่ะทุกคน ด้วยบรรยากาศหน้าร้อน หน้าร้อนช่วงนี้นะคะ เหมาะแก่การเล่นว่าวค่ะ ทางไอคอนสยามก็เลยจัดให้มีโชว์การเล่นว่าวนะคะ ประดับไฟสวยงามค่ะทุกคน อันนี้เดี๋ยวจะมีการปล่อยว่าวจุฬาอันนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคน ติดตามดูติดตามรับชมกันนะคะไปแล้วค่ะ โอ้ย บินสูงมาก ขึ้นสูงมากเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ประดับท้องฟ้า อ๋อ ต้องบอกว่ามีการปล่อยว่าวแล้วเยอะหลายอันมากแล้วนะคะ ขอโทษนะคะ ละว่าวไม่แน่ใจว่าเรียกเป็นอันหรือเรียกเป็นอะไรนะคะ ไม่แน่ใจเจ๊ขอเรียกเป็นอันแล้วกันเนาะ แล้วก็นี่ค่ะ ฝรั่งชอบมากเลยค่ะ บรรยากาศดี ไม่ร้อนนะคะ ริมน้ำนะ แล้วก็รออีกสั ครู่หนึ่งค่ะเราก็จะได้ขึ้นเรือแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ชมวิวสวยๆบรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาไปก่อนนะคะ อ๋อ ต้องบอกว่าทริปนี้เจใช้การพากย์ทั้งหมดนะคะ เนื่องจากว่าบนเรือเสียงดังมากแล้วก็ชายฝั่งเสียงดังมากค่ะหน้าไอคอนสยาม เนื่องจากว่ามีคนผู้คนเยอะมากมายเลยนะคะ มารอขึ้นเรือ อ่า ก็เลยขออนุญาตพากย์ทั้งคลิปนะคะทุกคน ส่วนเรือที่เราใช้บริการวันนี้นะคะ เป็นเรือของ White Orchid นะคะ อ่า ส่วนโปรค่ะ ส่วนโปรขึ้นเรือตอนนี้จะอยู่ที่คนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ มาสี่จ่ายหนึ่งนะคะ ฟรีเบียร์ไม่อั้นนะคะทุกคน เป็นบุฟเฟ่อาหารไทยแล้วก็อาหารซีฟู้ดนานาชาตินะคะ กินไม่อั้นเหมือนกันค่ะทุกคน ระยะเวลา สอง ชั่วโมงนะคะ ในการ อ่า ขับเรือวนหน้าไอคอนสยามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศบนเรือกันนะคะทุกคนเรือมาแล้วค่ะทุกคน ไปขึ้นเรือกันเลยจ้า นี่จ้า มานั่งปุ๊บก็มาถ่ายรูปอาหารให้ชมให้ดูกันนะคะ ต้องขออภัยนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าเจถ่ายรูปไวมาก เนื่องจากเดี๋ยวจะมีคนมาเข้าแถวหยิบอาหารค่ะทุกคน ก็เลยต้องรีบวิ่งถ่ายเร็วๆไวๆนะคะ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะเริ่มเลยจ้า เริ่มกินอาหารกันแล้วนะ นี่คนสวยของแก๊งนะคะ ลูกสาวนะคะ ลูกสาวคนเล็กนะ เป็นน้อง เอ่อ พนักงานตอนทำงานด้วยกันนะคะ และนี่ค่ะบรรยากาศรอบๆฝั่งเจ้าแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ส่วนนี่ถ่ายกับสะพานสวยไหม ส่วนคนถ่ายหน้ามันมากขอบอกว่าร้อนมากๆนะคะ แล้วก็ลมตีนะคะ หัวผมผมเผมอะไรก็ฟูไปหมดมัดแล้วมัดอีกกันนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ลืมเจ้าของช่องเจ้าของคลิปไปก่อนนะ ดูกินบรรยากาศสวยๆ กับคนน่ารักน่ารักไปก่อนนะคะ ต้องบอกว่าผู้ชายและก็ญาติชอบอาหารไทยบนเรือมากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่ารสชาติไม่ได้จัดมากนะคะ ส่วนคุณผู้ชายค่ะ เดินไปตักอาหารสามรอบค่ะทุกคนยังไม่รวม อ่า ชุด อ่า ของว่างนะคะ กับผลไม้นะ ถ้ารวมก็เป็นสี่รอบนะคะ แต่ผู้ชายไม่ทานเบียร์ไม่ดื่มเบียร์นะคะทุกคนทานแต่น้ำนะ นี่สวยไหม สวยมากๆเลยค่ะ ชอบค่ะ คุ้มค่ะทุกคน แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท อย่างคุ้มนะคะ ไม่แน่ ไม่ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะคุ้มไหม แต่สำหรับเจ เจคิดว่ามันคุ้มนะคะ เพราะว่ากินบรรยากาศค่ะ มากินบรรยากาศแล้วก็อาหารนิดๆหน่อยๆนะคะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคน อยากให้เพื่อนๆรับชมบรรยากาศการล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยากับวิวบรรยากาศสวยๆแบบนี้ยาวๆเพลินๆนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันท้ายคลิปนะคะทุกคน และนี่ค่ะ เพลิดเพลินกับรสชาติอาหารและวิวบรรยากาศรอบๆแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะคะ ก็มารับชมค่ะ โชว์จากบนเรือนะคะ อลังการงานสร้างมากเลยค่ะทุกคน นี่เป็นไง สวยไหม ภาพชัดแจ๋วมากเลยนะคะ อันนี้คือจริงๆนะเจอยู่ไกลจาก จากเวทีนะ แต่ก็เอ่อใช้การซูมค่ะ แต่ว่าภาพที่ได้ออกมาชัดมากๆเลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ โชว์บนเรือจะมีทั้งหมดสองชุดนะคะ อันนี้เป็นชุดที่หนึ่งค่ะ เป็นระบำของ อ่า อ่า พี่สาวประเภทสอง แต่ว่าสวยหน้าตาสวยหุ่นสวยมากๆเลยนะคะทุกคน ผู้หญิงอย่างเรา อย่างเจค่ะ อายไปเลยค่ะทุกคน ส่วนอันนี้จะเป็นโชว์ชุดที่สองนะคะ ด้วยดนตรีสนุกสนานค่ะ แล้วก็ อ่า โชว์ก็น่ารักสวยงามมากๆอีกเช่นกันค่ะทุกคน คือดีอ่ะ คือ คือ คือบนเรือจะมีต่างชาติเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็ต่างชาติจะชอบโชว์ทั้งสองชุดนี้มากๆเลยนะคะ อย่าว่าแต่ต่างชาติเลย ตัวเราเป็นคนไทยแท้ๆก็ชอบโชว์แบบนี้นะคะทุกคน มันดูสนุกสนานมากๆค่ะ แล้วก็ฟังเพลินๆดูบนเพลินๆกับบรรยากาศนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราวนเรือกลับอีกฝั่งหนึ่งแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังจะวนกลับไปด้านที่เป็นสะพานนะคะ ไปดูไฟกันค่ะทุกคน ตอนนี้วนเรือกลับแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ผ่านทางไอคอนสยามทางเดิมที่เราไปเมื่อสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวพอผ่านหน้าไอคอนสยามไปแล้ว เราก็จะไปดูแสงไฟที่สะพานกันค่ะทุกคน สะพานที่นี่ทุกคนรู้จักดี มีความทรงจำที่ทุกคนจำได้ขึ้นใจนะคะ แต่ก็ไม่ขอเอ่ยถึงนะว่ามันคือความทรงจำแบบไหนเก็บไว้ในใจนะคะทุกคน เดี๋ยวมาเจอกันที่สะพานค่ะ มาคุยกันตรงสะพานนะคะ ดูวิวบรรยากาศสวยๆกันนะ มุมนี้สวยมากๆเลยค่ะ มืดๆ แต่มีแสงไฟสลัวๆจากตึกจากโรงแรมข้างๆ ชายฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ สวยไปอีกแบบค่ะทุกคน สงบ แต่ก็ เอ่อ แอบน่ากลัวนะคะ ถ้ามืดๆขนาดนี้แบบนี้นะ และนี่ค่ะ เป็นเรืออีกฝั่งหนึ่งที่กำลังขับไปในฝั่งที่เรากลับมาเมื่อกี้นะคะ สวยไหม สวยมากๆเลยค่ะ และค่ะ ข้างหน้าค่ะทุกคน ข้างหน้าเป็นเอเชียทีค เห็นไกลๆนะที่มันเป็นวงล้อชิงช้านะคะ นี่มาถึงแล้ว เอเชียทีคค่ะ สวยไหม บรรยากาศสวยมากๆเลยค่ะ เก็บไว้ในความทรงจำนะคะ ว่าครั้งหนึ่งเคยมานั่งเรือเล่นแบบนี้ เอาจริงๆตอนเจอยู่ไทยก็ไม่ได้ไปนั่งนะคะ นี่คือครั้งแรกเหมือนกันค่ะ พร้อมกับผู้ชายนะคะ ไปชมบรรยากาศสวยๆกันเลยค่ะ และนี่ค่ะ คนสวยๆกับมุมสวยๆนะคะ น่ารักค่ะ แอบลงค่ะทุกคน จุ๊ๆนะ และนี่ค่ะ เก็บมุมกว้างของเอเชียทีคมาฝากทุกคนด้วยนะคะ สวยมากๆ เงียบมากๆค่ะ แต่ว่าบรรยากาศดีมากๆเหมือนกันค่ะทุกคน ตอนนี้เกือบสองชั่วโมงแล้วค่ะทุกคน เรือกำลังจะหันหัวกลับไปทางท่าเรือไอคอนสยามนะคะ อิ่มอกอิ่มใจมากๆเลยค่ะ กับบรรยากาศรอบๆ รอบๆแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากขึ้นเรือเรียบร้อยเราจะ ไปเที่ยวตลาด ห้วยขวางกันค่ะ ไปรำลึกความหลังกันนะ
กันกี่ว่ะว่าว่ายิกปีจอนไป ชวนแรกไรนี่แล้วก็เอามาในคลิป
ถึงตลาดห้วยขวางแล้วค่ะทุกคน ร้านแรกที่แวะก็คือร้านรถด่วนแมลงทอดนะคะ ร้านผลไม้ เสื้อผ้ารองเท้า มีสิ่งทุกสิ่งอย่างให้เลือกสรรเลยนะคะ มีเยอะมากๆเลยค่ะ ส่วนนี้ร้านส้มตำร้านประจำค่ะ อร่อยมากขอบอกว่าย้ำว่าอร่อยมากค่ะทุกคน รวมถึงตลาดห้วยขวางจะเป็นถิ่นเก่าของเจเองนะคะ ถิ่นเก่าเนื่องจากว่าเจอยู่ที่นี่ทำงานที่นี่แถวห้วยขวางอะค่ะ อยู่ประมาณ สิบเจ็ด ปีนะคะ ก็ อ่า คุ้นเคยดีกับตลาดห้วยขวางนะ ช่วงนี้จะกลับมา คึกคักเหมือนเดิมแล้วค่ะ ส่วนร้านปลาหมึกร้านนี้เป็นร้านประจำค่ะทุกคน น้ำจิ้มเด็ดมากๆเลยค่ะ รวมถึง อ่า ร้าน น้ำปั่นนะคะ น้ำ น้ำมะพร้าวนมสดนะคะ ปะ มะพร้าวนมสดปั่นค่ะทุกคน อร่อยมากๆ สดชื่น ชื่นใจมากๆเลยค่ะ และครั้งนี้ที่มาตลาดห้วยขวางนะ เนื่องจากว่าอยากกินค่ะ อยากกินมากๆ คือนี่เลย ทุเรียนค่ะ จัดไปเลยจ้า เกือบ สาม กิโลนะคะ สองกิโลเก้าขีดค่ะ กินตอนเที่ยงคืน หมดเลยค่ะทุกคน แค่มื้อเดียวนะคะ รอบเดียวนะคะ กินหมดเลย สองคนกับ อ่า ลูกน้องเก่านะคะ ต้องบอกว่าอร่อยมากๆค่ะ หายอยาก หายคิดถึงทุเรียนไปเลยค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นบรรยากาศรอบๆตลาดห้วยขวางนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างมากๆเลยค่ะ สามารถเลือกซื้อเลือกชมเลือกกินเลือกทานเลือก อ่า เลือกกันได้นะคะ เนื่องจากว่าของกินของใช้เยอะมากๆจริงๆค่ะทุกคน ตอนนี้กลับมาคึกคักเหมือนเดิมแล้ว ปิดตอนประมาณตีสาม ตีสาม ประมาณตีสามนะคะ ก็ ไปเที่ยวไปชมกันได้นะ ส่วนเจวันนี้กลับมา ถึงห้อง ด้วยสองมือพรุงพรังค่ะ ทุเรียนหนึ่งลูกค่ะ แล้วก็หนังไก่ทอด สะโพกไก่ทอด แล้วก็ตีนไก่ทอดค่ะทุกคน รวมถึงน้ำปั่นนะคะ น้ำมะพร้าวปั่น อันนี้ชุดนอนไม่ได้นอน <chuckles> เยอะมากๆค่ะทุกคน แล้วก็ใครๆที่ผ่านไปผ่านมาตรงตลาดห้วยขวางก็มักจะไปกราบไหว้สักการะแยกตรงแยกสี่แยกห้วยขวางนะคะ ก็อันนี้เป็นบรรยากาศคร่าวๆค่ะของตลาดห้วยขวางนะ ถ้าสมมุติว่าใครผ่านไปผ่านมาแวะชมแวะกินแวะทานกันได้นะ ส่วนเจซื้อเต็มแล้วค่ะ แล้วก็แวะไหว้เรียบร้อยนะคะ สุดท้ายนี้ขอกลับห้องไปทานทุเรียนก่อนนะ แล้วก็เจอกันใหม่นะ